บาทมอร์ฟีนขอ 1,999 บาทพอ เกี่ยวอะไรกับบอสก็เงินเหล่านี้ไง เงินเหล่านี้ไงที่เป็นสปอนเซอร์ให้บริษัทไง เนี่ยไม่เกี่ยวหรอคุณไม่รู้หรอว่าเงินเหล่านี้มาจากอะไร แล้วพอถึงเวลาคุณจะไปทวงเงินขอคืนทุนมูลนิธิกันจอมพลัง 50,000 บาทไอ้อย่างเงี้ยเงินเข้าคุณไม่ดูหรอ เข้าใจหรือยัง และในเนี้ยเขาก็บอกว่าปลอมก็คือปลอม เนี่ย ตอนแรกบอกขายอ่ะ เป็น Care Bear พอถึงเวลาแล้วไม่ใช่ จนกระทั่งมีบริษัทมีเนี่ยมี Facebook อ่ะ ที่เขาเขียนบอกว่าระวังกันด้วยนะคะเราถามบอกแท้เห็นผ่านไลฟ์หลายครั้งแล้วก็หลอกลูกค้าทุกไลฟ์ขายแพงด้วย ผมถามว่าเนี่ยใช่หรือเปล่า ต้องมาดูอันนี้ ต้องมาดูอันนี้ ซึ่งอันเนี้ยถามว่าคุณรู้ไหม ถ้าใช่ คุณก็รู้ว่าเขาทำใครให้ได้รับรางวัล แล้วเงินเหล่านี้ถ้ามันสุจริตอะ จริงหรือเปล่า อยากฟ้องหมิ่นประมาทได้แต่นี่คือหลักฐานที่ผมเห็นและได้มาตั้งคำถามเพื่อให้ CEO Miss Grand International ได้ตอบว่าสิ่งที่คุณบอกว่าคุณกลัวว่าจะเป็นเรื่องการฟอกเงินจากเงินที่คุณบริจาคไปครับ แล้วคุณก็ด่าประชาชนว่าโง่ ผมเป็นส่วนหนึ่งของประชาชน ที่ไม่ยอมรับกับคำว่าโง่ของคุณเพราะคุณว่ากลัวโยงฟอกเงิน เมื่อคุณกลัวโยงเงินฟอกเงินสิ่งเหล่านี้ คุณตอบประชาชนได้ไหม คุณต้องแถลงข่าวและตอบให้ประชาชนได้รับรู้ว่า คุณรู้ไหม ว่าการที่คุณไปโฆษณา ธุรกิจประเภท แชร์ลูกโซ่ที่ว่านี้ คนเขาเสียเงินเพราะเขาเชื่อว่า คุณจะแนะนำสิ่งดีๆให้เขา นี่ ด้านนี้ เนี่ย การที่เขาเป็นสปอนเซอร์เขาเชื่อในคุณไง เขาสำคัญผิดในข้อเท็จจริงแล้วลงทุนไปแล้วศูนย์ไปอยู่หลายบาทแต่คุณก็ร่ำรวยอยู่บนสิ่งเหล่านี้ มีใครออกมาตอบแบบนี้ได้ไหม มีคนถามบอกว่าไม่อยากจะให้ค่าไม่อยากจะให้แสงนั่นหมายความว่า CEO ของ MGI ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะตอบข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนแต่คุณเรียกร้องหาความโปร่งใสจากมูลนิธิ แล้วตัวเองโปร่งใสตรงไหน คุณ กับ อีกคนหนึ่ง ที่รวมกันแล้วมียอดของการถือหุ้นใหญ่เกินกว่า 60% น่ะ ใช่หรือเปล่า และมันเป็นไปไม่ได้นะครับกับการที่ผู้ถือหุ้นน่ะจะแต่งตั้งประธานบริษัทแล้วประธานบริษัทแต่งตั้งคุณเป็น CEO อีก เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากผมจะบอกให้ แล้วทุกครั้งที่คุณทวงเงินคุณไม่เคยทวงเงินในฐานะของบริษัทผมไม่เคยได้ยินเสียงคำว่าบริษัทจากการที่คุณทวงเงินจากมูลนิธิเลย โปร่งใสตรงไหนคุณใช้คำว่าผมผมผมและเงินของผมทุกครั้งและอันนี้ที่คนถามผมว่าการที่ผมเป็นการจ่ายเงินน่ะ ชื่อว่าบริษัทอะไร ผมก็บอกผมเป็นผู้เสียหาย เพราะว่านี่คือเงินที่ผมโอนไปชื่อทันกวิน ผมโอนเงินไปโดยคิดว่าเป็นการโอนให้กับมิสแกรนด์ในระดับจังหวัดและคิดว่าคุณจะดูแลเรื่องนี้ แต่จนถึงปัจจุบันตั้งแต่ 2566 งานผมยังได้ไม่ครบ ผมเอาเรื่องนี้ไปสอบถามเพื่อแจ้ง เป็นหลักฐานต่อพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนคือสอบสวนกลางว่า ไอ้เหล่านี้มันเข้าข่ายฟอกเงินหรือเปล่า แต่ประเด็นคือมันต้องเข้าข่ายความผิดมูลฐานก่อน ถ้าไม่เข้าข่ายความผิดมูลฐาน ก็ยังไม่สามารถ ที่จะเอาผิดคุณและไม่สามารถยึดทรัพย์ได้ แต่ว่า ถ้ามันสามารถตรวจสอบเส้นเงินได้ ว่าคุณได้รับเงินจากสิ่งเหล่านี้ มันอาจจะเข้าสู่กระบวนการในการอายัดทรัพย์เพื่อตรวจสอบไปก่อน เมื่ออายัดเพื่อทรัพย์เพื่อตรวจสอบไปก่อนคุณมีหน้าที่พิสูจน์ว่าคุณควรจะรู้ได้ว่าสิ่งเหล่านี้มาจาก การฟอกเงิน คุณควรจะรู้ได้ แต่คุณกลับทวงเงินเพียงแค่ 50,000 บาทโดยไม่ดูสิ่งเหล่านี้เพราะมีคนบอกว่า มีการจ่ายสปอนเซอร์กว่า60ล้านบาท รวยระดับหมื่นล้านบาท แต่อันเนี้ยคุณไม่ตรวจสอบเส้นทางของเงินเลยครับว่าสิ่งเหล่านี้มาจากอะไร เนี่ยคุณไปตรวจสอบเขาอะเคยตรวจสอบของตัวเองไหม ดร.มนัสครับประธานบริษัทนะครับที่หลายๆคนบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง กับการสาธารณกุศล เคยตรวจสอบดูเรื่องนี้ไหมว่าการกระทำของ CEO ของคุณน่ะ มันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า รวมไปจนถึง อดีตหรือเปล่าไม่ทราบนายกสภาทนายความ คุณไม่ตรวจสอบกระบวนการทางกฎหมายในฐานะของผู้ประกอบวิชาชีพทนายความหรือจนกระทั่งทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆแบบนี้ ไม่ดูเลยหรือ ไม่ดูเลย และพี่น้องทราบไหม ว่าการที่หุ้นตก ไม่มีใครไปทำให้หุ้นตกนะครับ คุณณวัฒน์นั่นแหละทำให้หุ้นตกเอง กระบวนการของการถือหุ้นหรือการลงทุนในหุ้นน่ะ มันไม่มีใครจะยอมขาดทุนทำให้หุ้นตกหุ้นตกหุ้นตกนะครับอันนั้นก็เข้าใจผิด CEO ก็ไม่ได้ฉลาดก็ตรงกับที่ CEO อ่ะไปบอกหรือ President อะไรก็แล้วแต่ประธานกรรมการบริหารหรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเข้าไปคุยอ่ะแล้วไปบอกคุณอีฟว่า ผมยอมรับครับผมโง่เอง คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลคุณรู้ไหมว่า สิ่งที่คุณพูด คุณไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน คุณไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่อาจจะเข้าไปลงทุน หุ้นของคุณมันตกลงมาอย่างเงี้ย เพราะปากของคุณอย่าไปโทษคนอื่น ไปยอมรับว่าตัวเองโง่ แล้วไปทวงเงิน 50,000 บาทในตอนนั้นน่ะแล้วคุณไม่คิดถึงผลกระทบว่าสิ่งที่คุณทวงเงิน 50,000 บาทจากเงินที่คุณรู้อยู่แล้ว ว่าเมื่อจ่ายไปแล้วเขาเอาไปใช้ประโยชน์แล้ว จนกระทั่งคุณกันจอมพลังเนี่ย เขาโอนเงิน 50,000 บาท เข้าไปให้กับคุณเพราะฟังดีๆ เงินของมิสแกรนด์จ่ายเข้าไปให้กับมูลนิธิ 50,000 บาท และในช่วงเวลานั้นเงิน 50,000 บาทของคุณเอาไปใช้ในการทำถนนแล้ว แต่พอวันดีคืนดีคุณเอาเรื่องที่คุณ กันถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับคุณธรรมนัสไปขอเงินคืน ผมถามคุณว่าถ้าคุณมีจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์มูลนิธิที่เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรจะเอาเงิน 50,000 บาทมาคืนให้คุณได้อย่างไรเพราะเงินของคุณเอาไปทำถนนแล้ว แปลว่า คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลใช้ความเป็นบริษัทมหาชนไปทวงเงินจากมูลนิธิด้วยหวังว่าจะเอาเงินของคนอื่นที่บริจาคเพื่อการกุศลเข้าไปที่บริษัทเอง เพราะอะไรเพราะในเมื่อ 50,000 บาทของคุณจ่ายเข้าไปที่บริษัท 50,000 บาทของบริษัทจ่ายเข้าไปที่มูลนิธิ มูลนิธิเอา 50,000 บาทไปทำถนนแต่อยู่มาวันดีคืนดี บริษัทบอกจะเอา 50,000 บาทคืน แปลว่า มูลนิธิต้องเอาเงิน จากคนอื่นที่บริจาคเพื่อการกุศลนะไปคืนให้กับบริษัทมหาชนคือมิสแกรนด์ คำถามคือว่าแล้วผู้บริหารของบริษัทรู้เรื่องนี้ไหม มูลนิธิเนี่ยจะทำอย่างไรในการที่เอาเงินของคนอื่นมาจ่ายให้กับบริษัทมหาชน คุณกันก็บอกว่าในเมื่อไม่มีเงิน คุณกันก็โอนเงินให้กับบริษัท บริษัทบอกไม่เอา คุณกันก็บอกโอเคในเมื่อบริษัท มูลนิธิไม่มีเงินคุณกันก็โอนเงินเข้าไปให้กับมูลนิธิและเขียนสลักหลังว่าเงินนี้ให้จ่ายให้กับบริษัท ก็แปลว่าเงินที่บริษัทได้รับมาจากคุณกันที่เขียนสลักหลังให้คุณคุณจึงพอใจ คำถามคือ คุณเป็น CEO ของบริษัทมหาชนเนี่ย คุณทำ 50,000 บาทให้เกิดความวุ่นวายขนาดนี้จนกระทั่งหุ้นตกจากเท่าไหร่ลงมาเท่าไหร่ ตระหนักเรื่องนี้ไหม ไม่ตระหนักอะไรเลยงง มันขึ้นอยู่สติปัญญาครับผมเล่าเอาใหม่ เข้าใจว่างงฟังใหม่นะ มูลนิธิพี่อี้ทราบแล้ว 10:30 เจอกัน 10:30 เจอกันเดี๋ยวจะเป็นเอกสารพรุ่งนี้จะเจอกับพี่อี้และไปร้องประธานรัฐสภาต่อ มูลนิธิคือองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร มูลนิธิคือองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร นาย A จ่ายเงินเข้ามา เพื่อประโยชน์สาธารณะ นาย B จ่ายเงินเข้ามาเพื่อประโยชน์สาธารณะ นาย C จ่ายเงินเข้ามาเพื่อประโยชน์สาธารณะ มิสแกรนด์จ่ายเงิน 50,000 บาทเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะ มูลนิธินำเงิน 50,000 บาทของมิสแกรนด์ ไปทำถนน แปลว่าเงิน 50,000 บาทนั้นได้นำไปใช้แล้ว แต่ปรากฏว่า คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลไป ทวงเงินว่าขอ 50,000 บาทคืน ผมถามพี่น้องว่ามูลนิธิไม่ได้ทำกำไร เงินทุกอย่างมาจากการบริจาค จะเอาเงิน 50,000 บาทที่ไหนไปคืนให้กับคุณณวัฒน์ครับ คิดด้วยจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์หน่อย คุณคิดหน่อยสิครับว่าทนายความที่ดูอยู่คิดด้วยสติปัญญาของความเป็นมนุษย์ที่มีลมหายใจอยู่ว่าคุณได้รับปริญญา โดยใช้กระบวนการทางกฎหมายในการหาเลี้ยงชีพเนี่ยใช้จิตสำนึกในการคิดอะ ว่าการที่คุณร่ำเรียนมาคุณพ่อคุณแม่ที่สั่งสอนมาให้คุณเป็นคนดีอะสิ่งเหล่านี้สิ่งที่คุณกำลังจะจ้องเล่นผมอะคุณทำเพื่อคุณธรรมหรือทำเพื่อเงินตรา คุณต้องคิดเรื่องนี้ด้วยคิดให้ดีๆนะคุณเอาผมเอาคุณตุยนะบอกก่อนนะ แล้วคนเหล่านี้ที่ออกมาด้อยค่าและพูดต่างๆคุณต้องตระหนักถึงความเป็นมนุษย์ของคุณด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่บนจิตสำนึก ถ้าคุณอยากจะพิมพ์อะไรโดยที่ไม่มีจิตสำนึกสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ได้ตุยดีนะครับ ผมจะบอกต่อว่าเงินในเมื่อเขาจ่ายไปแล้วเขาไม่มีเงินคืนให้คุณน่ะ เพราะถ้าหากว่ามูลนิธิเอาเงินของคนอื่น มาจ่ายให้กับมิสแกรนด์เพื่อตามความพอใจของมิสแกรนด์น่ะหรือความพอใจของคุณณวัฒน์น่ะแล้วคุณคิดถึงคนที่บริจาคไหมว่าเขาต้องการเอาเงินเหล่านั้นไปเพื่อสาธารณกุศลไม่ได้เอาไปจ่ายคืนให้กับมิสแกรนด์ เคยคิดไหม เคยมีจิตสำนึกแบบนี้ไหมคุณพ่อคุณแม่เคยสอนไหม ว่าคุณทำกิจกรรมเพื่อสาธารณะเหล่านี้แล้วอ่ะคุณต้องการเงินคืนน่ะมูลนิธิจะเอาเงินคืนมาจากไหน นั่นจึงหมายความว่าคุณกัน เขาก็เลยโอนเงิน 50,000 บาทเนี่ย ให้กับ มิสแกรนด์ เพื่อตัดปัญหา แปลว่ามิสแกรนด์สามารถที่จะระบุได้อยู่แล้วว่าเขาได้รับเงินคืน แต่ว่า คุณณวัฒน์บอกว่าไม่เอา คุณณวัฒน์ไม่เอา จะเอาเงินที่เป็นบัญชีจาก มูลนิธิโดยตรงสร้างเงื่อนไข ผมจะบอกให้ถ้าคุณรู้ทางด้านของกระบวนการทางบัญชีเมื่อเงินเข้ามาแล้ว คุณขอเพียงแค่ว่ามูลนิธิเขียนว่าได้มอบหมายให้เนี้ยจ่ายให้มันทำได้แต่คุณเรื่องมาก คุณเรื่องมากต้องการให้มีเลขบัญชีจากมูลนิธิเท่านั้นทั้งที่ตัวเงินคุณได้คืนไปแล้วเนี่ยมันควรจะจบแต่เพียงเท่านั้น แต่ขอเอกสารหลักฐานเขียนก็ได้ ว่ากรณีดังกล่าวนั้นน่ะเป็นกรณีที่คุณ กันน่ะ ส่งมอบเงินเนี่ยแล้วจ่ายให้แทนมูลนิธิแล้วก็รับอันนี้เป็นเอกสารประกอบไปมันก็จบ แต่คุณต้องการทำให้เกิดความยุ่งยากกับมูลนิธิคุณเป็น CEO ที่มีสติปัญญาจริงหรือเปล่าและมีคุณธรรมจริงหรือเปล่ากับการสร้างความเรื่องราวให้มันเกิดความวุ่นวายกับมูลนิธิที่ไม่ได้แสวงหากำไร ไม่คิด ไม่เคยคิด ไม่เคยคิดมหาวิทยาลัยหอการค้าคณะเศรษฐศาสตร์หลักสูตรเศรษฐศาสตร์ที่สอนคุณมาเคยสอนไหมว่า หลักหรือกระบวนการทางเศรษฐศาสตร์มันต้องมีจิตสำนึกอยู่ในหัวใจด้วยไม่ใช่มองแก่เฉพาะเรื่องของการบริจาคเพื่อรับประโยชน์ทางภาษี ไม่ใช่ ความเป็นมนุษย์ มาจากคำว่ามานะกับอุสยะที่แปลว่าสำเร็จได้ด้วยใจ และพี่น้องรู้ไหมครับว่าคำว่าอิสระไกรศีลนะ มันแปลว่าอะไร ผมไม่รู้ว่าใครตั้งนามสกุล นี้มารู้ว่าใครตั้งนามสกุลนี้มารู้ว่าใคร ขออภัยนะครับสายเข้าพอดีเพิ่งเห็นที่พี่ อีเข้ามาต้องขออภัยคุยต่อ พี่อีคือ
สวัสดีพี่ตั้น